การ์ตูนไทย ตั้งแต่ อดีตมาเนี่ยตั้งแต่สมัย ครูเหมเวชกร ลุงพอบางพีหรือว่ารุ่นหลังๆอย่าง อาร์ แอล อาราชเลอสวงลุงจุกเบี้ยวสกุลอะไรพวกนั้นอยู่ในชุกในยุคเฟื่องฟูนะ เด็กสมัยนั้นเนี่ย คนที่ ห้าสิบ อัพขึ้นมาเนี่ย จะคลุกคลีกับพวกนี้เยอะมาก มันจะมีแผ่วๆตั้งแต่การ์ตูนญี่ปุ่นเข้ามานะครับเพราะว่า ทาง สำนักพิมพ์ต่างๆไม่ต้องเสียลิขสิทธิ์ตอนนั้นเป็นการขโมยขโมย โดยการสั่ง มันจะมีบริษัทญี่ปุ่นมาเปิด ร้านหนังสืออยู่ซึ่งเขาจะไปซื้อหนังสือเป็น ออกเป็นรายสัปดาห์รายเดือนแล้วก็จะเอามาทำเป็น artwork แล้วลบ ลบคำบรรยายแล้วก็เพิ่มเป็นภาษาไทยเข้าไปแทนขโมยพิมพ์ อยู่ตั้งหลายปีกว่าจะซื้อลิขสิทธิ์กันเป็นล่ำเป็นสัน ยุคนั้นการ์ตูนไทย drop เลย แต่จะมีอยู่ที่ ที่ยังคงดำรงอยู่ได้โดย ตลอดก็คือพวกขายหัวเราะมหาสนุกอะไรพวกนี้ ซึ่ง ผมก็เคยสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเขาอยู่ได้ เคยเวลาไปต่างจังหวัดจะเห็นว่า คนที่นั่งรถไปต่างจังหวัดนะบางทีก็เหงาอ่ะ หนังสือการ์ตูนพวกนี้เล่มละสิบบาทสิบห้าบาทก็ซื้ออ่านเพลินๆไปในรถ นะแล้วก็เอา มันความบันเทิงที่หยิบต้องจับต้องได้อะแค่สิบบาทสิบห้าบาทช่วงการ์ตูนญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ย การ์ตูนไทยแทบจะไม่ฟื้นเลยไม่ไม่มีเลยล้มหายตายจากกันไป เยอะ จะเข้าไปแทรกอยู่ในนิตยสารหรืออะไรซะส่วนใหญ่อย่างของลุงจุกสมัยก่อนก็ จะไปแทรกอยู่ในหนังสือพิมพ์ อย่างของ อาร์ แอล ลาดเรือสวงนี่ท่านเลิกเขียนไปเลยตั้งแต่สิงห์ดำมาก็ ไม่ได้เขียนอีกเลยจนกระทั่งตอนหลังแกก็ มีแรงโหมขึ้นมาก็นั่งเขียน เขียนต่อจัดแสดงงานที่หอศิลป์ตรง ตรงข้างมาบุญครองอ่าผมว่าการ์ตูนไทย มันก็แผ่วลงไปจนกระทั่งมีอยู่ยุคหนึ่งที่ญี่ปุ่นเริ่ม พูดถึงลิขสิทธิ์มากขึ้นก็จะเริ่มซบเซาลงไปหน่อยหนึ่งหายหายไปแล้วตอนนี้เริ่มบูมขึ้นมาอีกแล้ว แต่ว่าสำอ่าหนังอ่าการ์ตูนที่เป็นเล่มเนี่ย ก็ น้อยกว่าในออนไลน์หรืออะไรพวกนี้มันจะไปโตในออนไลน์ซะมากกว่า พวกเว็บตูนต่างๆโคมิโก้อะไรพวกนี้ แล้วก็การ การทำไม่ต้องผ่านสำนักพิมพ์ คุณสามารถจะ present ตัวเองในออนไลน์ได้เลย ดังนั้น การ์ตูนไทยจะพูดว่า ซบเซาก็ไม่ใช่แต่มันเปลี่ยนรูปแบบไปอยู่ในออนไลน์เสียเป็นส่วนใหญ่ คนที่ทำการ์ตูน ก็จะเปลี่ยนจะไม่ใช่คนที่มีอายุแต่เป็นเด็กวัยรุ่น เป็นคนที่ใช้เทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน เริ่มจะ หาโอกาสสร้างงานสร้าง นิยายสร้าง แอนิเมชันอะไรต่างๆเข้าไปอยู่ใน YouTube อยู่ใน เว็บตูนต่างๆเยอะขึ้น ถือว่ามันก็เป็น วิวัฒนาการอย่างหนึ่งของรูปแบบการ์ตูนแต่ว่าการ์ตูนเหล่านั้น มันไม่ได้เข้าถึงคน ทุกคนทุกวัยเหมือนกับในสมัยก่อน มันจะเป็นบางกลุ่มเท่านั้นกลุ่มวัยรุ่นด้วยกันกลุ่มแฟนคลับของเขาโดยเฉพาะ ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของการ์ตูนในรูปแบบใหม่แต่ว่า รูปแบบเก่าหนังสือที่คนอนุรักษ์เก็บไว้ก็มีเยอะเหมือนกันแล้วก็ ถ้าจะคิดว่ามีชิ้นใหม่ๆออกมาไหมก็น้อยมาก อย่างที่เห็นก็มีของอมรินทร์ นะครับที่ทำเป็นคอมิกโดยมีพวกพี่โอมีสลานาคบำรุงอะไรพวกนี้กำลังทำอยู่ นอกจากนั้นก็จะมี แทบจะไม่มีที่อื่นแล้วมั้งจะมี กลุ่มกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นการ์ตูนความรู้ของนานมีอะไรพวกนี้ก็ยังยังพอทำกันอยู่ แต่ผมว่า ยอดพิมพ์ก็จะเริ่มลดลดลงแล้วล่ะ มันจะรูปแบบเป็นหนังสือจะน้อยลงเรื่อยๆ ต่อไปก็อาจจะ แทบจะไม่มีแล้วมั้ง นะคิดว่า เป็นไปตามยุคสมัย ซึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับให้ได้คนเขียนการ์ตูนก็ต้องปรับตัวเองให้ได้